ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
ครับสวัสดีครับวันนี้เราอาจจะได้ยินเสียงการทำงานดังไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับมากันที่หน้างาน
อยากจะหาทางแก้ไข
ทำสร้างบ้าน2ชั้นด้วยผนัง EPD Foam เป็นผลงานของพี่ตุ้มบ้านโฟมนะครับผมแอบตามพี่ตุ้มเขามาดูนะครับลองไปดูนะครับนี่เป็นส่วนของผนังชั้นล่างนะครับที่พี่ตุ้มกำลังติดตั้งผนัง EPD Foam อยู่ชั้นล่างนะครับแล้วก็นี่ก็คือแผ่น EPD ที่มาจากบ้านโฟมสีเมืองนนท์หรือช่างรู้คู่บ้านนะครับเป็นแผ่น EPD หนา3นิ้วนะครับกว้างเมตร20ยาว3เมตรนะครับแล้วก็นี่เป็นผนังที่ติดตั้งแล้วเสร็จนะครับทีนี้ผนังนี้ใครตั้งก็ไม่รู้นะครับลองไปดูกันนะครับด้านหลังว่าใครเป็นคนทำที่นี่ผนังนี้ใช้คนงานกี่คนทำสวัสดีครับพี่ตุ้ม
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้
ลูกน้องอยู่ข้างบนครับ
อ้าวแล้ว
ลูกพี่ว่าง
ว่าง
เลยทำเลย
ไม่จ้างใครเลย
จ้างเด็ก
อ๋อจ้างเด็กโห
ขอ 20 บาท
จ้างเด็ก20 บาทอ่ะแล้วเป็นไงติดตั้งผนังคนเดียวเป็นไงบ้างพี่ตุ้มไหนลองเล่าให้คนที่กำลังฟังอยู่ว่ายากไม่ยากยังไง
ก็ทำได้ครับคนก็ทำได้คนเดียวก็ทำได้
ครับ ครับ
ตอนนี้ ถ้ามีความชำนาญก็จะง่าย
ครับ
พอดีผมอบรมอาจารย์มานานมาก
ครับ ครับ
แล้วได้ทำบ่อยมาก
ครับ
ก็เลยง่ายครับ
นะครับนี่เห็น เดี๋ยวนะครับเราพัก เสียงสว่าน จากเสียงสว่านพอเสียงสว่านเงียบไปนะครับเห็นพี่ตุ้มใช้เลเซอร์มีเลเซอร์นี้ไว้ทำอะไรพี่ตุ้ม
ครับทำระดับผนังครับ
ครับ
ให้มันเป็นแนวเดียวกันหมดเลยเป็นดิ่ง จะได้ไม่ต้องมานั่งแก้ทีหลัง จะได้จบทีเดียวเลยเวลาฉาบปาบทีเดียวจบ
อ๋อ ก็คือไม่ต้องตีเต้าไม่ต้องตีเส้นแต่ใช้เลเซอร์เป็นตัวจับเลย
ครับ ครับ
ทั้งแนวดิ่งที่เสาแล้วก็แนวระนาบ
ครับ แนวหน้าด้วยครับ
ครับก็ใช้เลเซอร์เป็นตัวช่วยนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของผลงานสร้างบ้านด้วย EPD Foam ของพี่ตุ้มบ้านโฟมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่นี่ข้างหลังผมก็คือพี่ตุ้มนะครับได้ยินเสียงผมได้ยินเสียงพี่ตุ้มบ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นโครงสร้างคอนกรีตนะครับคสล เสาเข็มไมโครพายนะครับแล้วก็คานคอนกรีตเสาคอนกรีตนะครับชั้น1ผนังก็เป็น EPD Foam ชั้น 2นั้นเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับผนังชั้น2ก็เตรียมติดตั้งผนัง
ทั้งหมด
EPD Foam นะครับแต่ตอนนี้ชั้น2เขาขึ้นบันไดขึ้นไปแบบ เขาเรียกเป็นบันไดชั่วคราวนะครับเราอยู่กับพี่ตุ้มที่ชั้น1ก่อนนะครับที่นี่อ่ะพี่ตุ้มนานๆมาเจอกันสักทีนึงนะครับ
งอนครับงอน
งอนเพราะที่ผ่านมาทำแต่ loft ไม่ค่อยทำโฟม นะครับที่ผ่านมานี่ทำแต่ loft โฟมไม่ค่อยทำนะครับมาหลังนี้เป็นทำโฟมมีอะไรอยากฝากความคิดถึงถึงใครบ้าง
ก็คนสำคัญเลยครับ
ครับ
พี่คณากร เมื่อไหร่จะนัด
<laughs> หลังปีใหม่หลังปีใหม่
ก็ไม่มีอะไรครับก็
นะครับ
ถ้าอยากเป็นได้อาชีพเหมือนผม
ครับ
ผมแนะนำให้มาอบรมก่อน
ครับ
แล้ว พี่ก็จะได้อาชีพไปทำได้
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นเลย
ครับ
ผมเป็นแต่ผู้รับเหมาธรรมดา
ครับ
พอตอนนี้ก็ เน้นโฟมได้เลยครับ
ครับ
เพราะลูกค้าก็เริ่ม จะมั่นใจในงานโฟมเยอะขึ้น
ครับ นะครับนั่นคือเป็นเสียงสะท้อนจากเสียงพี่ตุ้มนะครับพี่ตุ้มบ้านโฟมสกิจรุ่งโรจน์นะครับ
งานรอบก็รับอยู่นะครับ
<laughs> ไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้งยังรับอยู่นะครับจะบ้านโฟมงานล้อทาสีระบบกันซึมซ่อมโครงสร้างพี่ตุ้มรับทั้งหมดนะครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา